สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องเกม Ben สิบ Protector of Earth กันนะครับ ขณะที่เบนกำลังนอนหลับอยู่ใกล้ๆกับแกรนด์แคนยอนนั้น โดรนที่มีลักษณะคล้ายยุงก็บินเข้ามา มันเริ่มดูดซับ ดี เอ็น เอ จาก Omnitrix ของเบน แล้วมันก็จากไป จนกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อเบนตื่นขึ้นมาก็เห็นวัตถุขนาดใหญ่พุ่งเข้ามาในแกรนด์แคนยอน
Good, you're awake.
และโดรน
Something's crash-landed over there in the canyon.
ก็ กำลังอาละวาด ในแกรนด์แคนยอนแห่งนี้ เบนต้องไปตรวจสอบซะหน่อยซะ แล้ว
I'm going to go hack into their
เป็นที่น่าแปลกใจที่เบนสามารถแปลงร่างเป็นได้แค่ Four Arms และ
So, Gwen,
Heatblast ได้เท่านั้น
what do you have from those ranger station cameras?
เบนต่อสู้กับหุ่นยนต์ยักษ์และเอาชนะมันได้ มันก็คายคริสตัลออกมา สิ่งนี้เรียกว่า Omnitrix Crystal ซึมซับเข้าไปใน Omnitrix ของเบนทำให้เบนสามารถเปลี่ยนร่างเป็น เอ็กเซราเอกได้ เบนเทนิสันเห็นว่าโดรนของวิลแกสและอัศวินตลอดกาลกำลังต่อสู้กันเอง
Forever Knights? Maybe Enoch is behind all this.
เบนจึงเข้ามาแทรกแซงต่อสู้กับอัศวินตลอดกาลหนึ่งในนั้นก็บอกเทนิสันว่าอีน็อกซ์ใช้เทคโนโลยีจากเอเรีย ห้าสิบเอ็ด เพื่อหยุดการคุกคามที่อันตราย ที่เอเรีย ห้าสิบเอ็ด เบนต่อสู้กับอีน็อกแต่เขาหลบหนีด้วยหุ่นยนต์ยักษ์ที่สร้างขึ้นในภาพลักษณ์ของตัวเอง โดยใช้เทคโนโลยีจากฐาน
Omnitrix crystals can be used.
เทนนิสันติดตามอีนอกไปที่เขื่อนฮูเวอร์และต่อสู้กับเขาแล้วก็หุ่นยนต์ของเขา หลังจากเอาชนะอีนอกได้หุ่นยนต์ของเขาก็คายคริสตัลอีกอันออกมา เบนก็ได้รับแคนนอนโบเป็นรางวัลจากมัน ขณะที่เดินทางไปพักผ่อนที่ซานฟรานซิสโกกันอย่างแท้จริงอยู่นั้น เควิน อีเลเว่นก็ปรากฏตัวจาก portal นูนวอย
Kevin eleven?
บนสะพานโกลเด้นเกต และเริ่มอาละวาดไปทั่ว
What's he doing here? I thought he was in the Null Void.
It looks like he found a way out
เบนติดตามเควินไป แต่เควินก็นำ
and brought back a few souvenirs with him.
เอเลี่ยนที่เหมือนพืชมากับเขาด้วย เห็นได้ชัดว่ามันมาจาก homeworld ของ วายวาย และพวกเขาก็เริ่มเข้าร่วมอาละวาดเช่นกัน เควินลักพาตัวคุณปู่แม็ก ส่วนเบนกับเกวนติดตามเควินไปที่โรงเลื่อยไม้ เมื่อเอาชนะเควินได้ เควินก็ถูกดูดกลับเข้าไปในนูนวอย ในขณะเดียวกัน เทนนิสันตอนนี้มุ่งเน้นไปที่การต่อสู้กับสัตว์ประหลาดของ พืชที่เควินนำ
It looks like whatever's been spreading all these plant pods around has taken root at the top of the city.
กลับมาพร้อม กับเขา ติดตามพวกมันไปยัง จุดสูงสุดของ Seattle Space Needle
Think of it.
เมื่อเอาชนะต้นแม่ Snap Dragon ลงได้ มันจะขับคริสตัลที่สามออกมา และเบนจะได้ วายวาย คุณปู่แม็กเริ่ม
Memories suddenly coming back to haunt us.
รวบรวมเบาะแสที่ได้จากการต่อสู้ใน
Unfortunately,
อดีตและตระหนัก
the evidence all points to one individual.
ว่า วิลแกสอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ มีการเปิดเผยว่าเซสแคร์ได้ปลดปล่อยวิลแกสจากนูนวอยและได้ร่วมมือกันเพื่อที่จะมาแก้แค้นเบน ขณะ ตั้งแคมป์ที่แอฟฟิจิมาวเบน
No, I just... Big scary monster's gonna come get you.
เกวนและโบ แม็กถูกมินเนี่ยนลูกสมุนของซีสกาโจมตี ขณะต่อสู้กันพวกเขาได้พบกับเฮกผู้วางแผนยึดครองโลกโดยเปิดประตูจากเอิร์ธไปยังอานัวเฟทอสซึ่งเป็นบ้านเกิดของซีสกาเพื่อสร้างกองทัพ เบนเอาชนะเฮกได้เผยเห็นว่าเขาถูกซีสกาเข้าสิงจริงๆ ที่ฐานช่างประปาของเมาท์รัชมอร์ซีสกาขโมยเครื่องขยายเสียงขั้นเทพสำหรับวิลแกสไป เบนเอาชนะซีสกาที่โรงละครโกโครสและส่งเขาไปยังนูวอยได้สำเร็จ
Pick me up.
เกวนก็พบคริสตัลอีกอันมันไม่ได้ปลดล็อกเอเลี่ยนใดๆแต่มันทำให้เบนมี
Weird. The Omnitrix is finally at full power,
อำนาจเกือบเต็มในออมนิทริก
but I can't access my other...
เบนติดตาม
Scans are picking up vast traces of your alien D N A directly to the south.
ดี เอ็นเอ เอเลี่ยน ที่เหลือของ เขาเพื่อนำไปสู่ การประกาศใช้สงครามกลาง
Let's go. If anyone's gonna use my D N A to wreak havoc, it's gonna be me.
เมืองที่นิวออร์ลีน อีกครั้ง
The main lab.
ในระหว่างการค้นหาพ วกเทนนิสันก็ถูกโจมตีโดย
I don't want to be alone.
mutant ของด็อกเตอร์แอนิโมที่เลวร้ายไปกว่านั้นแอนิโมลักพาตัวเกวนไป เบนติดตามและเอาชนะแคลนซี่ที่ลำธารพวกเบนได้เรียนรู้จากเขาว่าแอนิโมกำลังวางแผนที่จะเปลี่ยนเกวนให้กลายเป็นมนุษย์กลายพันธุ์พร้อมกับส่วนที่เหลือของโลก เบนติดตามแอนิโมไปยังโรงกลั่นน้ำมันร้างซึ่งเป็นที่เงียบสงบและมีพลังเพียงพอสำหรับเครื่องจักร
Ben!
เบนต่อสู้จนสามารถช่วยให้เกวนรอดมาได้ ทั้งสองเรียนรู้จากเกวน
Squidface is orbiting the Earth right now.
ว่าแอนิโมร่วมมือกับวิลแกสเช่น
He's planning to suck the entire planet into the null void.
กัน และ กำลังวางแผนจะส่งทั้งโลกไปยังนูวอยโดยใช้เทคโนโลยี
We are gonna need help. Lots of it.
พลัมเบอร์
Come on, we're heading to Washington, D C
ที่ถูกขโมย มาซึ่งขับเคลื่อนโดย
Cool.
ดีเอ็น
While we're there, do you think we can get a law passed?
เอ ของเอเลี่ยน
Okay, we found the rocket.
เทนนิสันไปที่เคปคานิเวอ
Now what?
รัลเพื่อไปยังเรือของวิลกัสผ่านการติดจรวดบนรัฐบัตเก็ต
Get me my welding.
เบนเทนนิสันต่อสู้กับวินแกต ในขณะที่เกวนและแม็กพยายามจะหยุดแผนการของวิลแกตวิลแกตก็พ่ายแพ้และถูกส่งไปยังนูวอยพร้อมกับเรือของเขา แต่ไม่ใช่ก่อนที่เทนนิสันจะสามารถหลบหนีและนำ ดี เอ็น เอ ของเอเลี่ยนที่เหลือของเบนกลับคืนมาได้
The null void projector.
เมื่อวิลแกตได้รับการซ่อมแซมโดยนาโนบอทในนูวอยเขาสาบานว่าเขาจะกลับมาแก้แค้นในสักวันหนึ่ง ลากันตรงนี้นะครับหากเพื่อนๆอยากให้ผมทำสรุปเนื้อเรื่องเกมอะไรบ้างแล้วก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับและถ้าไม่อยากพลาดคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกมดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Wanoi เกมเมอร์กันนะครับสวัสดีครับ
Tennyson, I will return.